นี่นะครับ อันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดไฟสูงไฟต่ำ ไม่ถนัดเลย นี่ไฟไฟสูงไฟต่ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา เปิดไฟสูงไฟต่ำไม่ได้นะครับ ให้เรามาสลับตรงนี้เลย สลับสายขั้วขั้วไฟนะครับ สูงต่ำ สลับขั้วไฟสูงต่ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่สลับเนี่ยมันจะเปิดไฟสูงไฟต่ำไม่ได้นะครับ ก็ให้เรามาสลับขั้วไฟสูงต่ำนะครับ เอาต่ำไปไว้สูง เอาสูงไปไว้ต่ำนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการแก้ไขกรณีที่เราเปิดไฟสูงต่ำไม่ได้นะครับ มันได้เฉพาะไฟต่ำนะครับสำหรับหลอดไฟหน้า LED นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่หลอดเข้าไปแล้วเราเปิดไฟสูงไม่ได้นะครับ ให้เรามาทำการแก้ไขนะครับ วิธีการแก้ไขง่าย ๆ ก็คือ เราจะทำการสลับ สายไฟนะครับ สายไฟสูงไปไว้ต่ำสายไฟต่ำเอาไว้สูงนะครับ ให้มันสลับตำแหน่งกันนะครับ โดยวิธีการ ง่าย ๆ ก็คือเราก็จะดูสายไฟนะครับ สายไฟตำแหน่งเส้นไหนนะครับ ที่มันอยู่ตำแหน่งสูงนะไฟสูงไฟต่ำนะครับ เราก็แกะออกมานะครับ สลับกันแค่สองเส้นนะครับ ก็คือเอาไฟต่ำไว้ในตำแหน่งไฟสูงนะครับ แล้วก็เอา ไฟสูงไว้ในตำแหน่งไฟต่ำนะครับ วิธีการถอดก็คือเราก็จะใช้ไขควงนะครับ ไขควง อันเล็กๆนะครับ สอดลงไปนะครับ มันจะมีล็อกให้เราเสียบอยู่นะครับ พอเสียบปุ๊บแล้วเราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ เนี่ยเสียบปุ๊บแล้วเราก็ดึงออกมานะครับ ตัวนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ เวลาที่เราเอาไขควงเสียบลงไปเนี่ย มันจะโดนตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกมันก็จะปลดล็อกนะครับ เราก็จะดึงออกมาได้นะครับ ทีนี้เราก็สลับตำแหน่งนะครับ ไฟสูงเอาไว้ต่ำนะครับ แล้วก็สลับไฟต่ำเอาไว้สูงนะครับ สลับที่กันนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ส่วนวิธีการเอาใส่เราก็งัดนะครับ งัดตัวล็อกขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ สลับแค่ตำแหน่งเองนะครับ ไฟสูงเอาไว้ต่ำนะครับ ไฟต่ำเอาไว้สูงแค่นั้นเอง ทีนี้มันก็จะเปิดไฟสูงต่ำได้แล้วนะครับ เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ